เพราะมันหายใจไม่ออก
พี่ชาใช้ขาทำไม
ปอโคตรอ่ะ
ดีเลยจ้า โอเค ฮะ
เป็นตัวกินไม้
โดนกิ่งไม้ ขี้เกียจหรือเปล่า
ขี้เกียจ
ขี้เกียจด้วย
โดนกินไม้เกี่ยวกับขี้เกียจด้วยเหรอ
<laughs>
เดือดเลย
เดือดแล้วดู
เดี๋ยวก็ลงตี
เดือดลงนะ ดีสิจะได้สุกไวๆ นั่นเองนะมีเลย มีน้ำพริกของพี่ชามาด้วยนะครับผมเราก็กินข้าวท่ามกลางบรรยากาศที่ฝนตกลงมาปล่อยๆนะครับผมนี่ ผมก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับส่วนพี่ชาก็ยังกินไม่เสร็จแล้วนะ ก็
หิวนู้
พี่ชาจัดไป 4-5 จานเลยนะครับก็คือถ้าชิ้นมันใหญ่ไง โอเคเปียกหมดเลยหนาวอีกเลย โหเสียงน้ำไหลโคตรดังเลยพี่ หลังจากที่ว่าเราทานข้าวเสร็จนะครับผมฝนเนี่ยตกลงมาก็ยังไม่หยุดเลยนะครับตกเย็น พอสมควรแล้วนะครับก็ 6 โมงกว่าๆจะทุ่มหนึ่งแล้วนะ โอ้ โหฝนตกหนักเลยพี่ชา สวัสดีครับผมสวัสดี PFC ที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะพบกับผมน้องเชนจากช่องรายการลองดูโอเคนะครับผมพี่ๆคนไหนที่กำลังรับชมคลิปของผมคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกนะฮะฝากเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับติ้งติ้งติ้งเพื่อที่จะแจ้งเตือนให้กับพี่เวลาผมลงคลิปให้พี่ได้ชมกันนะหากไม่ได้กดเนี่ยมันจะไม่มีการแจ้งเตือนนะฮะและอาจจะพลาดคลิปใหม่ๆก็ได้นะครับผมวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะครับผมก็มากับพี่ชาสุดหล่อเช่นเคยนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
จาก พิชาจากกะเหรี่ยงบนเขานะครับฝากเนื้อฝากตัว PFC ด้วยนะครับ
ครับผมวันนี้เนี่ยผมกับพี่ชาเนี่ยก็เข้ามายังป่านะครับผมแล้วก็ ผมจะพาพี่ชาเนี่ยไปสำรวจ ป่าใหม่นะครับผมก็ป่าที่นี่เนี่ย ผมเคยมาสำรวจแล้วครั้งหนึ่งนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้ทำที่พักไว้นะครับผมว่าวันนี้เนี่ยผมจะพาพี่ชาเนี่ยมาทำที่พักแล้วก็ บริเวณป่าแถบนี้ก็จะมีพวกสัตว์ป่าก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแล้วก็วันนี้เราได้เอากระลอนมาด้วยนะครับผม นี่เราทำที่พักแต่ละที่อยู่บนยอดเขาเนี่ยก็จะต้องพกน้ำมาด้วยนะครับหากไม่มีน้ำเนี่ยเราจะลำบากเอาได้นะครับผมนะโดยการที่ต้องเสียแรงลงไปที่ ตีนเขานะเพื่อที่จะตักน้ำขึ้นไปอีกรอบเราไม่ไหวนะครับก็เลยเอากระลอนมานะโอเคครับพี่ๆ เดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปสำรวจกันดีกว่านะครับได้ยินเสียงไหมว่านกเยอะนะครับบริเวณนี้นะ ขึ้นเขาแล้วพี่ชายเอ้ย
不讲了。
มาพี่ชาย เนี่ยอยู่แถวนี้ พี่ชาย นี่ผมว่าตรงนี้ดีกว่านะ พอละนี่
ก็ดีด้วยมั้ย เนี่ยสวยนะเนี่ย
นี่นะ ตรงนี้ที่หนึ่งตรงนี้ที่หนึ่ง ว่าฝั่งนี้มันก็มีรอยของสัตว์ป่า
ขออภัย
ในตอนนี้เนี่ยผมกับพี่ชาก็ได้มาถึงยังที่พัก ที่ว่าเราเนี่ยจะทำแล้วนะครับผมก็ จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่แบบ ผมเนี่ยเคย ได้ยินสัตว์ป่าร้องในแถบบริเวณนี้เยอะนะครับผมก็เลย มาเลือกสถานที่ตรงนี้กับพี่ชานะครับ
ครับผม
พี่ชาขึ้นเขาเหนื่อยไหม
เหนื่อยสิ
เหนื่อยนะครับผม
เหนื่อยมากๆ
นี่เลยครับเพราะว่าต้นไม้ตรงนี้เนี่ยมันขึ้นเป็นสี่มุมด้วยกันนะ ผมจะทำที่พักข้างบนเนี่ย นะ แล้วก็ เราเนี่ยจะขึ้นไปพักข้างบน ในวันนี้เราก็จะ ต้องไปตัดไม้ไผ่มาเช่นเคยนะครับ เราเลือกสถานที่แต่ละจุดเพื่อที่จะได้ ภาพบรรยากาศดีๆแล้วก็ มีโอกาสที่จะได้ถ่ายพี่ๆ ในส่วนที่เป็นสัตว์ป่านะครับผม เราเข้าป่านะครับเราไม่ได้ทำร้ายสัตว์นะฮะ เรา มาตามหา แล้วก็เพื่อที่จะถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ได้ชมกันนั่นแหละครับผมเนาะ โอเคเดี๋ยวเราขอนั่งพักก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เราจะทำบันไดขึ้นก่อนนะฮะ ใช่ป่ะพี่ชา
ครับผม
พี่ชานี่มาถึงนี่หน้าตาไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสเลย ฮะ
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอโอ้เดินแค่นี้
โซ่ทุกวันไม่เหนื่อยได้ไงขึ้นเขา
<laughs> คือ
บินต้นไม้ยิ่งกว่าลิงอีก
<laughs> ยิ่งกว่าชะนีอีก
เนี่ย ยิ่งกว่าชนีเหนื่อยมาก แต่ก็ต้องสู้ครับ
<laughs> สู้ครับ
อยากจะให้พี่ๆทุกท่านได้ดูธรรมชาตินะ
ครับ
แล้วก็ต้องลุยเต็มที่
โอเคเดี๋ยวนั่งพักก่อน
ติดตะบุอย่าหายใจนะ
ครับผม
เดี๋ยวไม่เข้า เห็นด้วยจ้ะ
ครับ
ก็นี่ไงบันไดแล้วก็บันไดที่สองนี่โอ้โห เราเหยียบดิ มีไหม
เลื่อน
ไหนนี่หน่อย นี่หรอจับได้
จะมาปะลักคนนี้ครับ เฮ้ย ที่ตรงไหน มันมาไม่เก่งนะ มานะ ดีดี แตกเลยดิ มาดีครับคุยดีไหม ตะขันตะถาดกอัตราวะ ติญาบะ ปะลิกสิ ไปพี่ชาย มาเลยไปเลย เคยเป็น มานี่ตึงในบ้าน ดาวพุทธาบุญ ตอนนี้ผมกับพี่ชาก็ไปตัดไม้ไผ่มาเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาไม้ไผ่เนี่ย นะขึ้นไป อย่างข้างบนนู้นเลยนะพี่นะเพื่อที่จะเอาไปทำเรื่องของ พื้นนะฮะนะ ใช่ไหมพี่ชา เหนื่อยเปล่า ฮะ
ครับ
โหพี่ชาตัดไม้แค่นี้ทำเป็นบ่นทำเป็นเหนื่อยโอ้โห
แก่แล้ว
แก่แล้วใช่ไหม โอเคก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขึ้นไป ทำพื้นข้างบนเนาะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มที่จะสายขึ้นมาทุกทีแล้วนะฮะ เตะจะไม่นะสิ โอเค ก็ได้วะก็ได้วะ นี่ก็
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
อืม
โอเคเก่งมากจุนยอดเลยสินะมั้ง
อืม
จุนยอดสินะมั้ง
เลยเนาะ
อันนี้ แล้วคือ ตะปูเลยแล้วก็คือ แต่ละ
อ่า
โอเค สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับผมก็ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำไม่เสร็จนะครับผม ในวันนี้เราก็เข้ามาใหม่นะฮะเราจะมาทำให้เสร็จนะฮะก็เหลือเฉพาะตาวนะครับ ค่อนข้างที่จะ ง่ายพอสมควรนะเพราะว่าบันไดก็มีแล้วนะครับพื้น ห้างของเราก็มีแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยฟ้าเต็มใจมากๆเลยนะครับผมมีแสงแดดไม่น่าจะมีฝน นะถ้ามีฝนก็เราก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเราเตรียมในเรื่องของผ้าชิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ยังมากับพี่ชาคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปทำกันดีกว่านะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ผมกลัวว่าเดี๋ยวช่วงเย็นๆเนี่ยฝนจะตกอีกนะครับผมจะทำลำบากอีกก็ต้องเร่งให้มันเสร็จเร็วไวที่สุดนะฮะผมเราจะได้ขึ้นไปอยู่ได้นะฮะ พอละ ไอ้ท่อนหนึ่งเนาะ มาอีกท่อนหนึ่ง
ท่อนหนึ่งเหรอเอาโอเค
นี่ได้ โอเคเรียบร้อย ที่ก็ โอเค ครับพี่ๆครับตอนนี้เนี่ยผมก็ทำพื้นเตาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยครับผมเดี๋ยวต่อไปผมกับพี่ชาเนี่ยก็จะลงไปข้างล่างนะฮะก็ลงไปตักดินเพื่อที่จะมาถมพื้นเตานะครับผมนี่เลยก็คิดว่าน่าจะเสร็จเลยทีเดียวนะพี่นะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราตะปูหมดนะครับก็เลยทำต่อไม่ได้นะครับผมก็ต้อง ปล่อยไปนานพอสมควรนะเราก็เพิ่งจะขึ้นมาทำใหม่นะครับผมวันนี้เสร็จเรียบร้อย 100% อยู่แล้วนะครับผมมาโอเคครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราลงไปตักดินกันดีกว่านะครับเพราะว่าพี่ชาเนี่ยจะหลับแล้วนะครับวันนี้พี่ชาขี้เกียจมากๆเลยเป็นไร
อืม
อยากกลับบ้านเหรอ
อืม
ฮะ
ง่วงนอน
ไม่ได้โดนหนึ่งกลางนี่ง่วงนอนเลยนะ
ง่วงนอน
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจ
ขี้เกียจไปเลยลงไป ลงไปเอา ดินกันดีกว่านะจะได้ถมเตาไวๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาอย่าตก
มาดูบันไดก็
ค่อยๆลงเด้อ
มาเลย
มานะ ยังไม่เสร็จ
哎呀，
พอละ
มา
ไป
ขอโทษอ่ะ อีเลยจ้า
<laughs> โอเค
โอเค
มันฆ่าเลยด้วยวิชาทำไงฆ่าเนี่ย ฮะ
เป็นตัวกินไม้
โดนกิ่งไม้ ขี้เกียจหรือเปล่า
ขี้เกียจ
ขี้เกียจด้วย
โดนกินไม้เกี่ยวกับขี้เกียจด้วยเหรอ
<laughs> เกี่ยวสิ
โดนกินไม้นี่เกี่ยวกับขี้เกียจด้วย
พี่ชาขี้เกียจลงไปใหม่ไงก็เลยแบบเอาทำให้เกี่ยวกับต้นไม้นู่นต้นไม้นี่ไง
นี่พอดี
มาขึ้นมา เนี่ยปะ
ฮะ
ไหวปะ
ไหวสิไม่ไหวจะขึ้นมาช่วยเหรอึ
เนี่ยมาข้นมา
เฮ้
โอ้
ย อย่าตอนแรกสิ
<laughs> ที่พูด กันนอก กันโนมาตัวแล้ว ก่อไฟติดยัง
เรียบร้อย
เสร็จแล้ว
แต่แล้ว
โอเค
นอนแล้ว
เดี๋ยวก่อกองไฟเฮ้ยเดี๋ยวทำความ
เอาจะไม่ทำข้าวกินเหรอ
เดี๋ยว
อืม
ไม่รู้เกมวันดูวัน
อ๋อ
เรียบร้อย
ไม่มีอะไรกินก็ต้องกิน เฮ้ยทำไมความไฟไม่เยอะจังวะ
อ้าว อะไรอ่ะไฟเยอะก็ดีสิจะได้สุกแล้วดู
เดือดแล้ว เดี๋ยวก่อนลงสิ
เดี๋ยวลองนะ สุกแล้วมั้ง
นี่ก็ได้
เนี่ยแป๊บเดียวละ น้ำเดือดปุ๊บเส้นหมี่ขึ้นเลย ตอนนี้ผมกับพี่ชาก็ได้ทำแกงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็หุงข้าวแกงสุดท้ายก็จะเป็นบะหมี่นะครับผมก็ได้ต้มน้ำร้อนนะฮะเพื่อที่จะ เอามา ใส่บะหมี่ทานนะครับผมนี่เลยที่พักของเราก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ชาก็ นี่แหละครับนอนอยู่ด้านนี้เลยนะครับผมนี่
ปวดมาแล้ววะจ๊ะ
ก็สูงมากๆเลยนะครับโอ้ฝนมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะต้องรีบกางผ้าชิดนะครับผมเพราะว่าผ้าชิดเนี่ยสำคัญเลยถ้าเราไม่รีบกางเนี่ยเราจะเปียกเอาได้นะครับผมนี่มุมของเตาก็อยู่ด้านนี้นะครับทางด้านนู้นเนี่ยก็จะเห็น ภูเขาไกลๆนะครับผมเนาะ นี่เลยค่อนข้างที่สูงนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะแอบได้มิดชิดนะฮะเวลาสัตว์มาทางไหนเนี่ยไม่เห็นเราหรอกครับผมเนาะก็
ต้นไม้บาน
ในส่วนของฟืนเนี่ยนะเราก็ต้องดับนะฮะถ้าเกิดว่าเราอยากจะเห็นสัตว์ที่มาในบริเวณใกล้ๆนะครับผม นี่เลยก็ตามท้องเรื่องนะฮะนะที่พักตรงนี้ก็เป็นที่พักขนาดเล็กแล้วก็กระทัดรัดนะครับผมเนาะ
ที่ความใหม่
ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับนะที่พักอีกที่หนึ่งที่เราสองคนเนี่ยได้มาทำก็วันนี้นะครับก็ได้ทำอะไรว่องไวมากเลยเสร็จไวนะครับพี่ชาหิวข้าวยัง
หิวแล้ว
หิวแล้วขี้เกียจ
หิวข้าว
วันนี้พี่ชาทั้งหิวข้าวแล้วก็ขี้เกียจนะ ไม่ได้หนึ่งกักนี่โอ้โหขี้เกียจเลย
อยากจะให้พี่ๆส่งมาให้
อืม ผมตอนนี้เนี่ยฝนก็ได้ตกลงมาแล้วนะครับเราก็ได้เอาผ้าชิดเนี่ย มากางไว้ก่อนนะครับเผื่อฝนจะตกหนักนะครับผมเนาะแล้วก็ น้ำของเราเนี่ยเดือดพอสมควรแล้วนะเราก็จะได้เอามา ต้ม เส้นหมี่ทานนะครับนี่เลย เป็นฝีมือพิชาแล้วทีนี้
พี่ชามัน <coughs> รู้ว่าเร็ว ใช่ไหม
มา อะไรทำอะไร
ฝุ่น
ฝุ่นไม่ใช่ฝน
ฝนไง ถ้าฝุ่นถ้าฝน
ทำไมเส้นหมี่พี่อร่อยขนาดนี้เนาะ
ยากมากเลย เพราะต้นไม้มันเยอะไง ลำเลือดที่ว่าเราทอต้นไม้เยอะๆไงใช่ป่ะ
ผมก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับส่วนพี่ชาก็ยังกินไม่เสร็จแล้วนะ ก็
หิวนู้
พี่ชาจัดไป 4-5 จานเลยนะครับก็วันนี้ ขอโทษนะพี่ที่ไม่ค่อยมีอะไร
<laughs>
<laughs> โอ้โห เนี่ย เพราะฝีมือผมนะเนี่ยพี่ชาถึงได้กิน แล้วก็เจริญอาหารขนาดนี้
มันไม่ใช่เฉพาะที่มือหรอกเพราะว่ามีหิว <laughs> ก็เลยกิน เต็มที่ไง นะ
ครับ ฟ้าก็ร้องเสียงดังมากๆเลยนะ ฟืนหมดแล้วด้วยพี่ชา
หมด
และน้ำร้อนน้ำยังร้อนป่ะ
ก็ไปหาซิ
เดี๋ยวเราจะกินกาแฟอีก
น้ำรอ โอ้รอจี้เหรอ เฮ้ย
โหฟ้าร้องเสียงดังมากนะฮะ
ฟันลองเด็ดร้องแล้วฟันก็ลองเด็ด
แดดไม่ร้อนแล้วดิ เก็บข้าวของให้เรียบร้อย งั้นเลยแบบมาแบบ โอ้โหอยู่แบบสบายๆอ่ะพี่ชา
ครับ
เดี๋ยวรอก่อนนะ
ครับผม
นี่เปียกหมดเลยหนาวจังเลย โอ้โหเสียงน้ำไหลโคตรดังเลย
เดี๋ยวไม่ให้พักผ่อนเลยใช่ไหม
หลังจากที่ว่าเราทานข้าวเสร็จนะครับผมฝนเนี่ยตกลงมา ก็ยังไม่หยุดเลยนะครับตกเย็น พอสมควรแล้วนะครับก็6 โมงกว่าๆจะทุ่มหนึ่งแล้วนะ เราก็เปียกชื้นกันเนื่องด้วยความที่ว่าผ้าชิดเนี่ยมันรั่วนะครับผมจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเพราะผ้าชิดรั่วนะมันซึมเข้าไอเนี่ย ข้างๆนี้นะครับผมไหลลงมาแล้วก็หยดลงมาโดนตัวเรานะครับเปลก็ชื้นตัวก็ชื้น
เปียกหมดแล้วหัวเนี้ย
หัวก็เปียกนะครับผมเนาะ ทำให้เราเนี่ยคิดว่าเราไม่น่าจะนอนนะครับในวันนี้นะครับผม นะเราจะเข้ามานอน วันที่ว่างๆนะครับมาต่อเติมหลังคาด้วยแล้วก็กันตกข้างๆด้วยนะครับผม ช่วงนี้ฝนตกเราก็เลย ทำอะไรค่อนข้างที่จะลำบากกันเลยทีเดียวเนาะ สำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็หลังจากฝนเนี่ยตกเนี่ยเราก็ได้ก่อไฟผิงไฟกันนะครับผมหนาวมากๆเลยนะพี่นะนี่ พี่ชาก็ <laughs> เซ็งกันเลยทีเดียวนะ
นี่
<laughs> ตรงไอเนี่ยมันเป็นน้ำที่ขังไว้นะครับผม
น้ำเบล โอ้
เนาะ ใน EP นี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับฝากพี่ๆเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทั้งสองท่านนะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะสิ่งสำคัญเลยนะครับก็คืออะไร
กดไลค์
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
เสียงยังไง
ติ๊งติ๊งติ๊ง
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใน
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
EP หน้าบ๊ายบาย โหฟ้าร้องอ่ะ
น่ากลัวอยู่ กลัวได้ไง เดี๋ยวน้ำยืดแล้วมันไม่น่า
ถึงผมไม่กลัวหรอก
เยอะนะครับ